สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minguring Channel กันค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะแอดมินได้รวบรวมถึง 12 อันดับเกมมือถือเลยนะ ซึ่งเป็นแนวเอาชีวิตรอด Survival แล้วทั้ง 12 อันดับเกมนี้นะคะ ไม่ต้องใช้เน็ตเลยสักเกมนะ และยังน่าเล่นที่สุดในมือถือปี 2025 กันด้วยค่ะ ใครกำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดนะคะ ที่ภาพสวยไม่ต้องใช้เน็ตมารับชมคลิปนี้กันได้เลย แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมเนื้อหาทั้งหมดกันนั้นนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะด้วยการกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของเรากันนั่นเองค่ะ แล้วทั้ง 12 อันดับเกมนะคะ จะมีเกมไหนที่น่าเล่นกันบ้าง เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นกับตัวเกมนี้กันเลยนะคะ Radiation Island เป็นเกมแนว Action Adventure แล้วก็ Survival นะคะ ที่ตัวเกมก็เป็นแบบโลกเปิด ธีมก็คือเรานะคะจะติดอยู่ในโลกคู่ขนานนะ ที่ต้องใช้ทุกอย่างนะคะ ที่พบเพื่อเอาชีวิตรอด แก้ไขปริศนา แล้วก็หาทางกลับโลกจริงให้ได้ เหมือนที่บอกกันนะคะว่าตัวเกมนี้มันเป็นโลกเปิดกว้างนะทำให้ทุกคนนะคะมีอิสระในการเอาตัวรอด มีป่าใหญ่หมู่บ้านร้าง ค่ายทหาร ซอมบี้สัตว์ป่า แล้วก็สภาพอากาศนะคะ แบบกลางวันแล้วก็กลางคืน ให้บรรยากาศนะคะ immersive กันเลยนะ แล้วก็มีความหลากหลายในการเล่นทำให้ทุกคนได้ล่าสัตว์ เก็บของดำน้ำ หาของมา craft อาวุธนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือ เพื่อเอาชีวิตรอดนั่นเอง เป็นหนึ่งตัวเกมนะคะที่อาจจะไม่มีการอัปเดต แต่ณตอนนี้ก็ยังคงได้รับความนิยมกันอยู่นะ ก็ใครสนใจนะคะดาวน์โหลดเล่นกันได้ค่ะ
මම ඒව බලලා ප්ලේ කරොත් කිසිම මේ ආතල් එකක්.
ต่อมานะคะกับ The Walking Zombie เป็นเกมแนว Zombie FPS นะคะ แล้วก็ยังผสมผสาน RPG Survival ด้วยค่ะ ซึ่งผู้เล่นนะคะจะรับบทเป็นผู้รอดชีวิตในโลกที่ถูกซอมบี้ครอง และต้องทำภารกิจนะคะ เน้นยิงซอมบี้เก็บของ อัปเกรดตัวละคร อาวุธ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้รอดค่ะ แน่นอนว่าตัวเกมนะคะจะเป็นแบบโลกเปิดที่ก็จะมีโซนหลายเมืองให้ทุกคนได้สำรวจนะ มีทั้งเนื้อเรื่องหลักนะคะ แล้วก็ภารกิจรองให้เล่นเยอะ รวมถึงมินิเกม งานย่อยระบบซื้อขายอุปกรณ์ จุดเด่นที่หลายคนชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือตัวเกมนี้เป็นเกม Free to Play นะ เล่นได้โดยไม่ต้องจ่ายเงินเริ่มต้นนั่นเองค่ะ ถ้าชอบเกมที่ให้อิสรภาพค่อนข้างสูงนะคะ แนะนำตัวเกมนี้เลยนะดาวน์โหลดเล่นกันดูค่ะ อันดับที่ 3 นะคะ STARSKY PREMIUM จะเป็นเกมมือถือแนวไซไฟ RPG Survival แล้วก็ Adventure นะคะ ที่ผู้เล่นจะได้ออกสำรวจอวกาศ โลกต่างดาวหลายดาว มาพร้อมด้วยหลายแผนที่ ที่มีระบบการเดินทางด้วยยานอวกาศนะคะ และในตัวเกมนี้ทุกคนก็ยังสามารถซื้อขายอุปกรณ์ อาวุธชุดเกราะ และยังมีองค์ประกอบของการเอาชีวิตรอด เช่นก็ต้องคอยดูแลทรัพยากรนะคะ เพื่อเอาชีวิตรอดในโลกต่างดาวให้ได้ จุดเด่นนะคะก็คือตัวเกมมาพร้อมด้วยธีมอวกาศ โลกกว้าง ให้ความรู้สึกนะคะเหมือน cosmic ที่จะให้ทุกคนนะคะได้ออกสำรวจดาวเคราะห์เดินทางระหว่างโลกดาวเผชิญภัยกับดาวต่างๆนะคะ และบอกเลยว่าภาพสวยมากๆ ใครชอบธีมอวกาศแบบนี้นะคะ ลองดาวน์โหลดเกมนี้เล่นกันดูได้เลยนะ เกม 4 ค่ะ WinterCraft เป็นเกมเอาชีวิตรอด Simulation นะคะแบบ Open World ที่ผู้เล่นต้องเอาตัวรอดในป่าฤดูหนาวนะ สะสมทรัพยากร สร้างที่พัก สร้างอาวุธเครื่องมือ เสื้อผ้าและก็ล่าสัตว์ค่ะ และในตัวเกมนี้ยังเปิดโอกาสให้คนนะคะ สามารถสร้างบ้านในป่า จัดตั้งค่ายที่พักที่อยู่อาศัยได้ด้วยตนเองด้วย นอกจากการเอาชีวิตรอดแบบ basic แล้วนะคะ เกมก็ยังมีระบบ crafting ที่ให้ทุกคนนะคะได้หาไม้เหล็กหนังสัตว์และก็ต่างๆนะคะ เพื่อมาสร้างอุปกรณ์อาวุธเสื้อผ้า คือของเราเนี้ยจำเป็นมากๆนะคะ เพราะทุกคนจะอยู่ในสภาพอากาศที่หนาวมากๆ ต้องดูแลร่างกายให้อุ่นตลอดเวลาค่ะ แถมตัวเกมนะคะยังเป็น free to play ที่ไม่ต้องเติมเงินอะไรทุกคนก็สามารถเล่นตัวเกมนี้ได้อย่างชิวๆกันเลยนะ ถ้าชอบเกมสไตล์นี้ดาวน์โหลดเล่นกันค่ะ อันดับ 5 Raft Survival Desert Nomad เป็นเกมแนว Survival Crafting Open World นะคะ ที่ทุกคนต้องเอาชีวิตรอดในทะเลทรายกว้างใหญ่บนแพลอยในอากาศ ก็จะเหมือนทั่วๆไปนะคะ ที่ตัวเกมก็จะมีระบบเก็บทรัพยากร การ craft นะคะ สร้างฐานสร้างอุปกรณ์อาวุธเสื้อผ้า อัปเกรดเรือแพเพื่อให้เราเอาชีวิตรอดจากความหิว ความกระหาย ความร้อน และก็อันตรายจากพวกสัตว์ประหลาด monster นอกจากนี้นะคะ ตัวเกมก็ยังมาพร้อมด้วยแผนที่แบบกว้างนะ ที่มีหลายสถานที่ให้ทุกคนได้ออกสำรวจค่ะ จะมีภารกิจหลักนะคะ แล้วก็เนื้อเรื่องย่อย ถ้ามองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดเล่นง่ายๆนะคะ ดาวน์โหลดเกมนี้เล่นกันดูได้เลยนะ อันดับที่ 6 No Way to Die เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดหลังวันสิ้นโลกนะคะ ที่ผู้เล่นนะคะต้องเอาชีวิตรอดจากโลกที่ถูกทำลายหลังภัยพิบัติ โดยมีศัตรูเป็นซอมบี้สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ แล้วก็ต้องออกสำรวจเก็บทรัพยากรทำอาหารน้ำ craft พวกอาวุธอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ ในการอัปเกรดบังเกอร์ของเราเพื่อปกป้องตัวเองนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าระบบของเกมนะคะ จะให้ทุกคนได้ออกสำรวจเก็บพวกทรัพยากรต่างๆนะ ต่อสู้กับพวกซอมบี้ แล้วก็จะมีภารกิจหลักนะคะ หรือว่ามินิเกมต่างๆ ให้ทุกคนได้เลือกเล่นกันด้วยจุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบมากๆนะคะ คือตัวเกมมีระบบ Survival Crafting Base Building นะคะ แล้วก็ Shooting ครบถ้วนเลยนะ ก็รวมหลายองค์ประกอบเข้าไว้ด้วยกันทำให้ความรู้สึกเหมือนเล่นเกมเอาชีวิตรอดจริงจังนะคะ ไม่ใช่แค่เดินยิงซอมบี้เฉยๆนะ ถ้าใครชอบสไตล์ที่แอดมินว่ามานะคะ ต้องดาวน์โหลดตัวเกมนี้เล่นกันดูได้เลยนะ อันดับ 7 ค่ะ Survival Island Evo เป็นเกมที่ผสมผสาน Survival Crafting นะคะ และก็ Base Building แน่นอนว่าตัวเกมก็มีแผนที่แบบ Open World Sandbox นะคะที่ผู้เล่นได้เริ่มจากการติดเกาะอยู่บนเกาะร้าง แล้วก็ต้องคอยเก็บพวกทรัพยากร สร้างที่พักทำอุปกรณ์อาวุธ สร้างฐานฟาร์ม แล้วก็สำรวจพื้นที่ใหม่รอบเกาะนะคะ เพื่อเอาชีวิตรอด แน่นอนว่าทุกคนต้องดูความหิวความกระหายพลังงาน และก็ทรัพยากรในตัวละครเราด้วยนะคะ และอย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ ว่าตัวเกมมีสไตล์ sandbox นะ ที่ก็จะมีอิสระสูงนะคะ ให้ทุกคนได้สร้างอะไรก็ได้ตามที่ต้องการ ไม่จำกัดเส้นทางนะคะ ก็จะเหมาะกับการเล่นชิวๆสไตล์ Sandbox นะคะ ถ้าไม่ต้องการระบบซับซ้อนอะไรนะคะ ก็ดาวน์โหลดเกมนี้เล่นกันดูได้เลยค่ะ
Time to check the
อันดับ 8 นะ Dead River Last Hope เป็นเกมแนวซอมบี้เอาตัวรอดนะคะ ที่ตัวเกมก็เพิ่งเปิดให้เล่นกันมันๆเลย ก็คือทุกคนนะคะจะรับบทบาทเป็นอดีตทหารนะ ผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ระบาดไวรัส โลกก็ได้พังทลาย มีซอมบี้และก็สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์นะคะของโลกไปแล้ว ซึ่งหน้าที่ของทุกคนนะคะก็คือต้องเอาชีวิตรอด ยิงซอมบี้เก็บของ craft อาวุธอุปกรณ์ ซ่อมเรือเรือพายน้ำ แล้วก็พยายามหนีออกจากโซนกักกันนะคะ หรือว่าเขตระบาดให้ได้ ตัวเกมก็มีเนื้อเรื่องนะคะใส่เข้ามา ที่ก็จะให้บรรยากาศนะคะ เหมือนวันสิ้นโลกจริงๆ บอกเลยว่าสายบู๊สาย hardcore นะคะ ต้องดาวน์โหลดเล่นกันนะ
से कोई लाइट आती है, मतलब एक ब्लैक होल जैसा खुल जाता है और अपन।
เกมอันดับ 9 นะคะ Unlucky Tale RPG Survival เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอด RPG นะคะ แล้วก็ Crafting เข้าด้วยกัน แน่นอนว่าตัวเกมมาพร้อมด้วยแผนที่แบบ Open World นะคะ ที่เรื่องราวก็จะเริ่มจากเรานะคะ เป็นคนธรรมดาที่ถูก teleport นะคะ ไปยังโลกแฟนตาซีนะ ซึ่งสภาพแวดล้อมนะคะเต็มไปด้วยภูเขาหิมะ ป่าสัตว์ประหลาด แล้วก็ซากปรักหักพัง ที่เราต้องเริ่มจากศูนย์นะคะ ในการหาอาหารทรัพยากร craft อาวุธอุปกรณ์ สร้างที่พักที่หลบภัยนะคะ และก็ยังต้องคอยต่อสู้กับพวก monster กันด้วย แล้วอย่างที่บอกกันนะคะ ตัวเกมมาพร้อมด้วยแผนที่แบบโลกเปิด ที่ทุกคนก็จะมีโอกาสสำรวจโซนต่างๆนะคะ ใครที่เป็นสายแบบว่าเลือกทางเดินของตัวเองนะคะ มากกว่าตาม quest แอดมินแนะนำตัวเกมนี้เลยกับตัวเกมอันดับ 10 นะคะ Last Viking เป็นเกมแนว Survival Crafting นะคะแน่นอนว่าชื่อเกมก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าทุกคนจะรับบทบาทเป็นชาวไวกิ้งที่ต้องคอยสร้างหมู่บ้าน ดินแดน เก็บพวกทรัพยากรสร้างอาวุธ ต่อสู้กับเหล่าศัตรูอย่างพวกซอมบี้ คนอาชญากร ปีศาจสิ่งชั่วร้ายนะคะ แล้วก็ต้องคอยปกป้องหมู่บ้านของเราให้ได้ เกมก็มีองค์ประกอบของการสำรวจโลกเปิดนะคะ ที่ทางล่าสัตว์ หาทรัพยากร ดูแลเกจ stamina ของเราอย่างเช่นหาอาหารน้ำ และตัวเกมนะคะยังเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เล่นทั้งระบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์กันด้วย โหมดออนไลน์นะคะ จะมีโหมด multiplayer co-op ที่สามารถเล่นกับเพื่อนกันได้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นสายทีมไวกิ้งนะคะบรรยากาศโหดๆมืดท้าทายสำหรับตัวเกมนี้แนะนำเลยค่ะอันดับที่ 11 กันแล้วนะคะ Dead Wasteland เป็นเกมแนว Post Apocalypse Survival Shooter แล้วก็ RPG ค่ะ ที่ผู้เล่นต้องเอาตัวรอดในโลกดังหายนะ โลกถูกทำลาย เมืองได้กลายเป็นซากศัตรูเยอะนะคะ จะมีทั้งซอมบี้ สัตว์กลายพันธุ์ monster แล้วก็ภัยร้ายต่างๆที่ต้องเผชิญค่ะ ระบบเกมโดยรวมนะคะ ก็คือจะให้ทุกคนได้ออกสำรวจโลกเปิดนะ map เป็นแบบสุ่มนะคะ ที่เราก็จะมีหน้าที่ในการเก็บทรัพยากร craft อาวุธเครื่องมืออุปกรณ์ สร้างที่พักที่หลบภัยนะคะ แล้วก็ต่อสู้กับเหล่า monster ตัวเกมก็มาพร้อมด้วยกราฟิกแบบ 3 มิตินะคะ ที่จะมีหลายมุมมองให้ทุกคนได้เลือกเล่น ทั้งมุมมองบุคคลที่ 1 มุมมองบุคคลที่ 3 นะคะ และก็มุมมองแบบ top down ค่ะ ถ้าชอบนะคะดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปกันได้เลยค่ะ แล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายนะคะ กับเกมอันดับที่ 12 ชื่อว่า Nuclear Sunset เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะคะ ที่ผสมผสาน FPS และก็ Open World และทุกคนนะคะได้รับบทบาทเป็นผู้รอดชีวิตในโลกที่ถูกสงครามนิวเคลียร์ทำลายล้าง มีทั้ง mutant นะคะ สัตว์ร้าย แล้วก็พวกกัมมันตภาพรังสีนะคะ และคู่ต่อสู้ที่โหดร้าย ที่ทุกคนก็จะมีหน้าที่ในการเก็บของ craft อาวุธอุปกรณ์ ต่อสู้สำรวจแล้วก็พยายามเอาชีวิตรอด บอกเลยว่าทีมนะคะทำบรรยากาศออกมาได้สมจริงมากๆนะ ถ้าชอบคอนเซปต์แบบเกมพยายามให้ความรู้สึกว่ามนุษย์ความกดดันสิ่งแวดล้อมเป็นภัยนะคะ ขอแนะนำตัวเกมนี้เลย ลองดาวน์โหลดเล่นกันดูได้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะจัดถึง 12 อันดับเกมแนวเอาชีวิตรอดมาฝากกันด้วยเลยนะ และที่สำคัญทั้ง 12 อันดับเกมนะคะ ไม่ต้องใช้เน็ตเลยสักเกม สามารถเล่นได้ทุกที่ทุกเวลากันเลยนะคะ แล้วถ้าชื่นชอบให้แอดมินเอาเกมเกี่ยวกับแนวเอาชีวิตรอดอะไรแบบนี้มาฝากกันนะคะ ยังไงทุกคนก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของเรากันนั่นเอง บอกเลยว่าจะมีเกมอะไรที่น่าเล่นอีกเพียบนะคะ มาแนะนำให้เล่นกันทุกวันกันเลยเอาละเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กับเกมมือถือหน้านะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ